สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันโดนแม่บ่นแต่ยังติดตลกอยู่ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้ยายแป้งฝุ่นมันกลับบ้านมากี่ทุ่มมาคุณ กล้องวงจรปิดฉันเปิดดูกลับมาตีสองฮะ ตีสองเลยเหรอ ใช่ บอกว่าไปเล่นบ้านเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ ป่าไปตั้งตีสอง โหกลับดึกเกินไปละ ไปเรียกแป้งฝุ่นมาสิ คุณนั่นแหละไปเรียก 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 โอ๊ยพอละ หยุดเถียงหยุดเถียง เดี๋ยวฉันทักไปหาแป้งฝุ่นให้ลงมาเองแหละ ชอบเถียงอยู่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่กระทะไม่งล่ำหัวซะเลย โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนวะ เอ้า คุณเห็นโทรศัพท์ฉันไหม อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ แป้งฝุ่นตึกตึกลงมาหาแม่หน่อย ตึกตึกมีเรื่องจะคุยด้วยติ้งดิงเรียบร้อย เอ้า แม่เรียกให้ลงไปอีกละโหเรียกไปบ่อยจัง มีอะไรอีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ มันต้องมีอะไรอีกแล้วแน่ๆเลย ลงไปหาแม่ก่อนดีกว่า ซื้อขนมหรือว่าสั่งเซเว่นมานะ มาแล้วค่ะคุณแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ ตังมาสิคะจะได้ไปรับของเซเว่นให้ เมื่อคืนนี้ลูกบอกว่าจะไปเล่นบ้านเพื่อนใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ แล้วลูกบอกว่ากลับตอนไหน หนูบอกว่าแป๊บเดียวก็กลับค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้เออลืมเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานนี้นะแม่ เพื่อนมันอ่ะ มันสะดุดขี้มดไว้แม่ แล้วคราวนี้มันก็ไปนอนกองกับพื้นเลยอะ <laughs> เออ ตลกมากเลยแม่ เอาดีๆ เพื่อนมันสะดุดขี้มดแล้วแบบหน้ามันก็ไปเบะกับขี้ควายอะแม่ เฮ้ย ตลกตลก <laughs> อ้าว ไม่ตลกกันเหรอคะ ทำไมหนูถึงตลกอยู่คนเดียวล่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้กลับบ้านกี่โมงจ้าลูกสาวโขของแม่ อ๋อ เมื่อวานนี้นะเหรอ เอ้ย เมื่อคืนนี้น่ะเหรอคะ หนูกลับบ้านประมาณตีสองค่ะ กล้องวงจรปิดก็มีอยู่นะ ทำไมแม่ไม่ดูบ้างเลยเนี่ย แม่ก็ดูอยู่นี่ไง ลูกบอกว่าแป๊บเดียวก็กลับใช่ไหม ใช่ค่ะ แป๊บเดียวก็กลับออกไปหนึ่งทุ่ม กลับมาตีสอง มันคืออะไร ก็หนูบอกว่าแป๊บแป๊บเดียว แม่ก็รู้อยู่นี่ค่ะว่าแป๊บเดียวของหนูก็ปาไปหลายชั่วโมงอยู่เด้ ไม่ต้องมาเถียง เดี๋ยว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 แม่จะใช้มาตรการเด็ดขาด <laughs> เป็นไรอีกหัวเราะทำไม มันน่าตลกขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าค่ะแม่ มันนึกหน้าเพื่อน มันนึกถึงหน้าเพื่อนตอนที่หน้าเพื่อนไปจุ่มตรงขี้ควายค่ะ ตลกอ่ะ ยังมีหน้ามาตลกอีกเหรอ มันใช่เรื่องตลกไหมอืม เดี๋ยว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 แม่จะไม่ให้ลูกออกไปเล่นเลยเด้ขอโทษค่ะ ตลกตลกโดนบ่นขนาดนี้ได้ยังตลกเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ห้ามออกจากบ้านเอาแม่ หน้าเพื่อนจุ่มขี้ควาย แม่ถ้าเกิดแม่ได้ไปเห็นสภาพมันนะโหแม่จะตลกแบบขำแตกอะยัง ไปขึ้นห้องไม่มีอะไรจะพูดแม่ไม่มีอะไรจะพูดด้วยละพูดไปก็ไม่ฟัง โดนบ่นยังจะมีหน้ามาหัวเราะอีก วันนี้แม่ไปเถอะนะคะจะได้ไปเห็นมันล้มใส่ขี้ควายอะ บอกให้ขึ้นไปบนห้องยังยัง ยังไม่หยุดอีก อด อดใจ นี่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 บอกให้พอพอพอบอกให้ขึ้นไปบนห้องก็ไม่ขึ้นยังมีหน้าหัวเราะอีกเออ จะรอดไหมเนี่ยลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย